สวัสดีครับ เมธาประกันภัยยินดีให้บริการทุกท่านครับ มาดูเทคนิคในการถ่ายรูปรถ 6 มุม เราจะต้องตั้งกล้องในแนวนอน เพื่อถ่ายรูปรถ รูปออกมาจะได้เต็ม สถานที่ในการถ่ายรูปรถจะต้องเป็นที่โล่งแจ้ง แสงสว่างที่เพียงพอ ส่วนมุมด้านข้างตัวรถ เราจะต้องยืนข้างตัวรถประมาณ 45 องศา ในการถ่ายรูปรถ รูปรถจะออกมาเต็มและสวยงาม เทคนิคการถ่ายรูปรถ 6 มุมก็จะมีประมาณนี้ครับ ง่ายๆ สามารถถ่ายเองได้ครับผม
ไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้ มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้ย